โลกมีความหมาย
คำวอนก่อนลา มนต์สะกดจากรังษีเสรีชัย สู่มือผู้สืบทอดเจนอัลฟา เมื่อต้นข้าวสุปรียาใช้เสียงเพลงปิดฉากตำนานที่ไม่มีวันตาย ในค่ำคืนที่แสงไฟบนเวทีเริ่มหม่นลงท่ามกลางกลิ่นอายของหยาดเหงื่อและความสุขที่อบอวลไปทั่วลานหน้าวัด หรือหอประชุมใหญ่ เมื่อเสียงดนตรีจังหวะสุดท้ายเริ่มบรรเลงขึ้น แฟนเพลงต่างรู้ดีว่านี่คือวินาทีแห่งการอำลา ทว่าการอำลาในรูปแบบของต้นข้าวสุปรียากลับไม่ใช่ความเงียบเหงา แต่มันคือการอัญเชิญมนต์ขลังจากอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อนกลับมาโลดแล่นอีกครั้ง ผ่านบทเพลงที่เป็นดั่งพินัยกรรมทางดนตรีของลูกทุ่งไทยที่ชื่อว่าคำวอนก่อนลา เหตุใดบทเพลงที่ถือกำเนิดขึ้นในยุคที่โลกยังเป็นสีขาวดำจึงสามารถสะกดใจเด็กยุคดิจิทัลและผู้ใหญ่ทั่วประเทศได้จนถึงปัจจุบัน และเหตุใดศิลปินวัยเพียง สิบสาม ปีคนนี้ ถึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ถือกุญแจเปิดกล่องแห่งความทรงจำของรังษีเสรีชัย เราจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจรากเหง้าของบทเพลงนี้ ตั้งแต่ผู้สร้างสรรค์ ผู้ขับร้องต้นฉบับ จนถึงวินาทีที่ต้นข้าวสุปรียา เปลี่ยนบทเพลงแห่งการจากลา ให้กลายเป็นคำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาพบกันใหม่ รังษีเสรีชัย เสียงแห่งความซื่อที่สั่นสะเทือนถึงขั้วหัวใจ หากจะพูดถึงเจ้าของเสียงร้องที่เปี่ยมไปด้วยพลังและเอกลักษณ์ความซื่อแบบลูกทุ่งแท้ๆขนานแท้ ชื่อของรังษีเสรีชัยจะต้องถูกจารึกไว้ในลำดับต้นๆ รังษีหรือชื่อจริงคือสมชายใจมุ่ง เกิด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสาม และเติบโตที่จังหวัดราชบุรี ดินแดนที่รุ่มรวยไปด้วยวัฒนธรรมพื้นบ้าน เส้นทางชีวิตของรังษีไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักร้องตามวงดนตรีท้องถิ่น จนกระทั่งพรสวรรค์ไปเข้าหูครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่ รังษีเสรีชัยคือศิลปินที่โดดเด่นอย่างยิ่งในช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ยุคที่เพลงลูกทุ่งภาคกลางมีอิทธิพลสูงสุด ผลงานเพลงที่โด่งดัง น้ำกรดแช่เย็น ตอไม้ที่ตายแล้ว กากีเหมือนดอกไม้ ดอกจาน ไม่รักบอกด้วย คิดถึงลำดวน กินยาอะไร รอวันเธอว่าง คืนนัดพบ คำวอนก่อนลา และไข้ใจ เสียงของรังษีมีลักษณะพิเศษคือ ความใสกังวานแต่แฝงด้วยความหนักแน่น เป็นน้ำเสียงที่คนฟังรู้สึกได้ถึงความจริงใจและไม่ปรุงแต่ง บทเพลงคำวอนก่อนลาที่เขาขับร้องไว้ จึงไม่ใช่เพียงเพลงเศร้า แต่มันคือการเปล่งเสียงจากใจของลูกผู้ชายที่ก้มกราบขอความเมตตาจากแฟนเพลง ก่อนที่จะต้องจากเวทีไป น้ำเสียงของรังษีในเพลงนี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับเพลงอำลาแฟนที่ยากจะหาใครมาเลียนแบบได้ เบื้องหลังความงดงาม ครูเพลงผู้ถักทอตัวอักษรเป็นมนต์ขลัง บทเพลงคำวอนก่อนลาจะไม่มีทางสมบูรณ์แบบได้เลย หากขาดสถาปนิกผู้เขียนโครงสร้างอันวิจิตร เพลงนี้เป็นผลงานการประพันธ์ของครูการการุณวงศ์ครูเพลงระดับลำนานที่มีสายเลือดของความเป็นศิลปินอย่างเข้มข้น ครูการคือผู้ที่มีสายตาแหลมคมในการเลือกใช้ถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่คมและลึก ในเพลงนี้ครูการได้วางหมากไว้อย่างแยบยลโดยใช้ภาษาที่นอบน้อมที่สุดในการสื่อสารกับผู้ชม เช่นการใช้คำว่า ก่อนลาจากกันคืนนี้ หรือการอ้อนวอนให้แฟนเพลงยังคงจดจำนักร้องตัวเล็กๆ ไว้ในใจแม้แสงไฟจะดับลง นี่คือความสวยงามของลูกทุ่งยุคลำนานที่เน้นการสื่อสารจากใจสู่ใจ มากกว่าการโชว์เทคนิคที่ซับซ้อน ครูการได้ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ระหว่างศิลปินกับแฟนเพลง ให้เป็นบทกวีที่มีชีวิต ศาสตร์และศิลป์ของบทเพลง ความงามที่ส่งต่อข้ามกาลเวลา สุนทรียภาพของเพลงคำวอนก่อนลา อยู่ที่การจัดวางจังหวะอารมณ์ ในยุคนั้นเพลงลูกทุ่งภาคกลางเน้นความชัดเจนของถ้อยคำและการเอื้อนที่ต้องมีความอ่อนช้อยแต่ไม่ยานคาง ดนตรีประกอบในยุคต้นฉบับมักจะเป็นเสียงเครื่องเป่าที่ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่และอบอุ่นสไตล์วงลูกทุ่งมาตรฐาน ความงามของเพลงนี้ไม่ได้อยู่ที่ความเศร้าของการลาจาก แต่อยู่ที่ความกตัญญูที่ซ่อนอยู่ในทุกวรรคตอน มันสอนให้เรารู้ว่า ศิลปินจะไม่มีทางอยู่ได้เลยหากขาดศรัทธาจากประชาชน ความสวยงามนี้เองที่ถูกรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนานหลายสิบปี จนกระทั่งมันเดินทางมาถึงมือของเด็กหญิง ที่เกิดในยุคที่ทุกอย่างเป็นดิจิตอลอย่างต้นข้าว ต้นข้าวสุปรียา ผู้รับมอบมรดกจากสวรรค์ลูกทุ่ง เมื่อต้นข้าวหยิบเพลงคำวอนก่อนลามาเป็นเพลงปิดงานคอนเสิร์ตของเธอในทุกๆเวที มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือภารกิจการสืบทอดที่เธอทำด้วยความตั้งใจจริง ในฐานะเด็กหญิงยุคเจนอัลฟาที่เติบโตมากับโซเชียลมีเดีย แต่หัวใจของเธอกลับฝังรากลึกอยู่ในมนต์ขลังของลูกทุ่งภาคกลาง ต้นข้าวไม่ได้พยายามร้องให้เหมือนรังษีเสรีชัยแบบเป๊ะๆ แต่เธอใช้สิ่งที่เรียกว่าความบริสุทธิ์ของวัยเยาว์มาปรุงแต่งอารมณ์ใหม่ หากเสียงของรังษีคือความจริงใจของผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมามาก เสียงของต้นข้าวก็คือความจริงใจที่แสนจะไร้เดียงสา แต่ทรงพลังของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่รักในอาชีพนี้อย่างสุดหัวใจ วิสากวินาเคาะเชิงเปรียบเทียบ เมื่อเสียงหญิงเจนอัลฟาตีความเพลงชายระดับลำนาน ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อต้นข้าวเปลี่ยนมิติของเพลงนี้ จากเพลงที่เคยถูกร้องโดยผู้ชายน้ำเสียงหนักแน่น มาเป็นเสียงใสๆกังวานของเธอ หนึ่ง การปรับจังหวะ ต้นข้าวมักจะร้องเพลงนี้ด้วยจังหวะที่ยืดหยุ่นกว่าเดิม เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการก้มไหว้ และการสื่อสารด้วยแววตากับคนหน้าเวที สอง ลูกเอื้อนที่เนียนกริบ เธอสามารถรักษากลิ่นอายการเอื้อนแบบกาญจนบุรี ถิ่นบ้านเกิด ซึ่งสอดคล้องกับต้นฉบับของรังษีที่เป็นชาวราชบุรีได้กลมกลืน สาม อารมณ์แห่งการรอคอย หากรังษีร้องเพื่อบอกลาให้จดจำ ต้นข้าวกลับร้องเพลงนี้เพื่อบอกเป็นในว่า หนูยังเด็กนัก และหนูจะกลับมาหาทุกคนอีกครั้งด้วยความเก่งที่มากขึ้น นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้แฟนเพลงรุ่นใหญ่ต่างน้ำตาคลอด้วยความเอ็นดู วินาทีปิดม่าน พิธีกรรมทางความรู้สึกที่วัดหนองพังตรุถึง Impact ไม่ว่าจะเป็นเวทีที่วัดหนองพังตรุบ้านเกิดที่เธอเติบโต หรือเวทีใหญ่อย่าง Impact เมืองทองธานี ในงาน โอ ท็อป City สองพันยี่สิบห้า เมื่อเพลงคำวอนก่อนลาดังขึ้น บรรยากาศจะเปลี่ยนไปทันที แฟนคลับจะรู้หน้าที่ของตัวเองโดยการชูมือถือขึ้นมาเพื่อบันทึกภาพสุดท้ายก่อนจบโชว์ ต้นข้าวมักจะจบเพลงนี้ด้วยการก้มลงกราบแฟนเพลงด้วยความนอบน้อม ซึ่งเป็นภาพเดียวกับที่รังษีเสรีชัยเคยปฏิบัติมาตลอดชีวิตบนเส้นทางศิลปิน นี่คือยืนยันว่าลูกทุ่งไม่ใช่เพียงแค่เพลง แต่มันคือเรื่องของกิริยามารยาทและวัฒนธรรมไทย การที่เด็กวัย สิบสาม ปีคนหนึ่ง สามารถคุมบรรยากาศของเพลงให้จบลงอย่างสง่างามได้นั้น คือบทพิสูจน์ว่าเธอคือศิลปินที่ร้องด้วยวิญญาณอย่างแท้จริง ปรากฏการณ์หนึ่งล้านคะแนน คะแนนแห่งความหวังของวงการลูกทุ่ง ชัยชนะของต้นข้าวในเวทีไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่โกยคะแนนไปมากกว่า หนึ่ง ล้านคะแนน ทิ้งห่างอันดับสองกว่า สิบ เท่า คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าสังคมไทยไม่ได้โหยหาแค่ความทันสมัย แต่เราโหยหาตัวแทนที่รักษาความงดงามของอดีต ตัวเลข หนึ่ง ล้านคะแนนนี้ คือการโหวตเพื่อยืนยันว่าเพลงของรังษี เพลงของครูการ และเพลงของบรรพบุรุษลูกทุ่งจะยังคงมีที่ยืน และจะไม่หายไปตราบเท่าที่มีคนอย่างต้นข้าวสุปรียาเป็นผู้สืบทอด บทสรุป ตำนานที่ไม่สิ้นสุด เพราะหัวใจที่มั่นคง จากรังษีเสรีชัยสู่ต้นข้าวสุปรียา บทเพลงคำวอนก่อนลาได้เดินทางผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงใจและความงดงามทางภาษาไม่มีวันล้าสมัย วันนี้เราไม่ได้เห็นแค่เด็กนักร้องคนหนึ่งมาร้องเพลงเก่า แต่เรากำลังเห็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เราเห็นสะพานเชื่อมรอยต่อของกาลเวลาที่สร้างขึ้นด้วยเพลง ในทุกลมหายใจของการร้อง ทุกลูกเอื้อนที่ทอดถอนออกมา และทุกการก้มลงไหว้ของต้นข้าว เธอได้บรรจุวิญญาณของครูเพลงและศิลปินรุ่นใหญ่ไว้ข้างใน และเมื่อแสงไฟบนเวทีดับลง เพลงคำวอนก่อนลาจะยังคงกังวานอยู่ในใจผู้ฟังต่อไป ราวกับเปลวเทียนที่ส่งต่อความสว่างจากเล่มหนึ่งสู่เล่มหนึ่งอย่างไม่มีวันดับสูญ นี่คือคำตอบว่าทำไมคนทั้งประเทศจึงตกหลุมรักเด็กหญิงคนนี้ เพราะเธอคือของขวัญจากอดีตที่ส่งมอบมาเพื่ออนาคตของลูกทุ่งไทยอย่างแท้จริง
จากการคบกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ